มันง่ายมันง่ายได้หรอก เออเสียดี เอาประกันนี่ก่อน
กูเดี๋ยวกูจะมาหลกกูจะมาถอนให้หรอก ถ้ากูไปไว้กูจะทำสามสิบว่างี้นะ
เราจะเอากี่ไม้ดีวะเนี่ย
ติดคนเรา
สี่ไม้
สี่ไม้เท่าแล้วเนาะเจ้ายังหลายแท้
สี่ไม้ตกอะไรอ่ะ
เอาอยู่ด้วยเขาได้สี่ห้าต้นแล้วเนี่ย
อื่นอื่นไม่ได้
คุณน่ะเบิ้งก็บอกไปเบิ้งก็บ่ไป